ครับผมคลิปนี้นะครับเราก็จะมาฝึกไล่ chromatic กันนะครับ แต่ว่าจะเป็นกลุ่มที่เป็นชุดของนิ้วเลขหนึ่งนะครับ ก็คือนิ้วชี้นะครับ เริ่มด้วยนิ้วชี้นะ อันนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหกรูปแบบด้วยกันมา เดี๋ยวเราดูทีละอันเลยนะครับ รูปแบบที่หนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่า อันนี้รูปแบบที่หนึ่งนะ ต่อไปรูปแบบที่สองครับ หนึ่ง สอง สี่ สามอ่า นี่ได้ได้สองรูปแบบนะครับ ต่อไปรูปแบบที่สามครับ หนึ่ง สาม สอง สี่ต่อไปรูปแบบที่สี่ครับ หนึ่ง สาม สี่ สองต่อไปนะครับ รูปแบบที่ห้าครับ หนึ่ง สี่ สอง สามต่อไปรูปแบบที่หกนะครับ หนึ่ง สี่ สาม สอง อ่ะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับฝึกโครมาติกในกลุ่มของนิ้วชี้นะครับ เริ่มด้วยนิ้วชี้นะครับ ก็เป็นกลุ่มของเลขหนึ่งนะครับ มันยังจะมีกลุ่มของเริ่มด้วยนิ้วกลาง เริ่มด้วยนิ้วนาง ก็เริ่มด้วยนิ้วก้อยนะครับ ก็อย่างละหกเนาะ ก็รวมกันทั้งหมดก็หกสี่ยี่สิบสี่นะครับ ก็จะมีอยู่ยี่สิบสี่แบบด้วยกันนะ ก็ อันนี้ นะก็พอแค่นี้นะครับคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่อยาก ได้ทางนิ้วอื่นๆก็ไปดูคลิป chromatic ยี่สิบสี่แบบ ได้นะครับผมทำนิ้วไว้แล้วนะครับ หรือ ถ้า อดใจรอได้นะครับก็รอคลิปต่อไปนะครับที่เดี๋ยวจะมานิ้วนิ้วสองต่อนะครับ โอเคคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมไปละ